สวัสดีครับ ผมช่องวัยรุ่นหัดทำนา นำความรู้มาให้แล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ ผู้ติดตามทุกคน วันนี้ก็มาพบกับผมนะครับ ช่องวัยรุ่นหัดทำนา วันนี้ก็จะมาพูดคุยให้ความรู้เกี่ยวกับการฉีดยารอบที่ห้าหรือรอบที่หกนะครับ หรือพูดง่ายๆว่ารอบเร่งออกนะครับ ว่าเราฉีดเร่งออกเพราะอะไรนะครับ ในเมื่อข้าวก็สามารถออกได้เองนะครับ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องฉีดนะครับ เนี่ยอย่างภาพที่พวกท่านเห็นก็คือข้าวอายุสั้นกขหกหนึ่งนะครับ ซึ่งตอนนี้จากภาพที่เห็นเนี่ยก็ออกเยอะแล้วเห็นไหมครับ มันก็ออกเองได้ ไม่จำเป็นต้องไปฉีดรอบห้ารอบหก แต่สำหรับตัวกับผมเองนะครับ ที่จะทำการฉีดเร่งออกเนี่ย เพราะว่าหนึ่งเลยนะครับ ระยะการห่างจากที่เราฉีดรอบออติว่าไปเนี่ย หนอนก็จะเริ่มมา เพี้ยก็จะเริ่มมานะครับ เพราะว่ามันกำลังจะได้รอบฉีดก็คือรอบ เจ็ดวัน สิบวันนะครับ ปัญหาที่เราจะเห็นเลยก็คือช่วงที่ข้าวกำลังจะโน้มรวงนะครับ หรือว่าสร้างแป้งเข้าเมล็ดเนี่ย ข้าวก็จะเกิดหนอนม้วนใบนะครับ หรือว่าเพี้ยกระโดดเข้าทำลายนะครับ ทำให้ผลผลิตเสียหายนะครับ เราถึงได้ต้องฉีดรอบห้านะครับ หรือรอบหกเนี่ย เป็นการฉีดเรื่องแมลงนะครับ เพราะว่ายารอบนี้มันเป็นยารอบที่สำคัญนะครับ ทั้งด้านแมลงนะครับ ด้านการออกรวงที่ไม่เสมอกันนะครับ เดี๋ยวเราลองมาฟังเหตุผลนะครับ ที่ต้องฉีดรอบนี้ อันนี้ก็คือคลิปที่เราจะอธิบายก่อนนะครับ ว่าเราฉีดรอบห้าหรือรอบหกเนี่ยเร่งออกเพราะอะไรนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะพามาดูลักษณะนะครับ หนึ่งการฉีดเร่งออกเนี่ยก็คือช่วงที่ต้นยังกลมอยู่นะครับ ลักษณะต้นกลมแบบนี้นะครับ ก็ยังไม่ออกเห็นไหมครับ หรือต้นอื่นเนี่ย หรือว่าข้างในเนี่ยก็ยังมีไม่ออกนะครับ นี่ก็ยังเป็นไม่ออกบ้างนะครับ เราฉีดเพราะว่า ช่วงที่แมลงจะเข้ามาทำลายนะครับ นี่คือลักษณะรวงขาวอย่างเงี้ยผมบอกก่อน ถ้ารวงขาวใบธงเขียวนะครับ อธิบายง่ายๆเลยใบขาวรวงเขียวเนี่ย อ๋อรวงขาวใบเขียวนะครับ เดี๋ยวผมถอนมาให้ดู อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันเกิดจากอะไรนะครับ นี่นะครับ ท่านเห็นไหมครับว่ามันโดนอะไรเจาะครับเนี่ย เนี่ยเห็นไหมครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ นี่คือลักษณะขุยนะครับ ที่แมลงเจาะนะครับ มันจะเป็นพวกแมลงซิ่งนะครับ หรือว่าเป็นพวกแมลงที่เจาะวางไข่ในท่ออาหารนะครับ ของข้าว จำไว้เลยนะครับ ว่ารวงขาวใบธงเขียวนะครับ แล้วเกิดปะปลายนะครับ หรือว่าเพิ่งเกิดตอนนั้นไม่เกิดแต่ตอนนี้เกิดเกิดจากแมลงนะครับ แมลงตระกูลเจาะปากปากดูดนะครับ หรือปากเจาะนะครับ ซึ่งนี่แหละครับคือต้นเหตุที่ข้าวจะถูกทำลายหรือรวงขาวได้ในระยะออกปะปลายนะครับ อันนี้ก็มีบ้างปะปลายนะครับ อ่า ส่วนมาดูโรคนี้นะครับ โรคใบธง อ่ะ อันนี้ก็คือลักษณะ ใบธงเหี่ยวนะครับขาวแบบนี้ อันนี้ก็สันนิษฐานได้เลยนะครับเกิดจากหนอนกอนะครับหรือระยะที่ สี่สิบ วันเราป้องกันไม่สนิทหรือไม่เรียบร้อยนะครับถึงได้เกิดปัญหาแบบนี้นะครับ เจาะตามโคนตามกาบใบเนี่ยนะครับ เจาะเข้าไปนะครับ เจาะเสร็จปุ๊บนะครับ เนี่ย นะครับเนี่ยรวงใหญ่ๆเนี่ยมันจะเสียหายนะครับเพราะว่าแมลงปากเจาะเนี่ยเนี่ยนะครับนี่นี่ดูนะครับดูรอยเจาะเดี๋ยวผมจะให้ดูรอยนะครับนี่ ชัดเจนไหมครับนี่อันนี้คือรอยเจาะของเขานะครับนี่ เห็นไหมครับนี่นะครับรูที่เจาะนี่เห็นไหมครับ เมื่อมันเจาะปั๊บเนี่ย เหมือนมันฟิวนะครับข้าวมันก็จะเกิดอาการรวงขาวนะครับที่เราบอกว่ารวงขาวเป็นอะไร ก็คล้ายๆหนอนกอนะครับหรือพวกแมลงปากดูดนะครับมันมาเจาะนะครับหรือแมลงซิ่งที่เจาะตามเมล็ดข้าวคล้ายๆกันนะครับมันเป็นชนิดยุงนะครับ ซึ่ง มันก็มีความรุนแรงนะครับเนี่ยข้าวเราก็กำลังออกรวงเนี้ยนะครับมันก็ไม่สามารถที่จะได้เมล็ดข้าวได้เลยถ้ามาเจาะในช่วงนี้ผมถึงได้บอกว่า ทำไมเราต้องฉีดเร่งนะครับเราไม่ใช่ว่าจะเร่งเพื่อให้ข้าวออกได้เสมอกันอย่างเดียวนะครับ แต่เราจะเร่ง เพื่อให้ข้าวออกพร้อมกันเกี่ยวพร้อมกัน ทำให้ข้าวตรงไหนที่ เมล็ดยังไม่ออกนะครับหรือว่าเพิ่งท้องกลมหรือเพิ่งท้องหรือกัดหางปลาทูเนี่ยให้มันได้ออกรวงนะครับแล้วแถมยังป้องกันเชื้อราคอรวงนะครับป้องกันพวกแมลงที่ทำให้รวงขาวเหล่านี้นะครับนี่เจาะคอรวงนะครับนี่ ไม่งั้นปัญหาเนี่ยมันก็ไม่จบนะครับ แถมฉีดครั้งนี้เราจะได้พวก หนอนม้วนใบนะครับที่ชอบมาม้วนใบด้วยนะครับแล้วก็เพี้ยกระโดดสีน้ำตาลนะครับท่านไหนจะไม่ฉีดผมก็ไม่ได้ว่านะครับ เพราะว่าผมบอกแล้วว่าสูตรใครสูตรมันนะครับสูตรผมเนี่ยจะป้องกันเป็นระยะนะครับแล้วระยะที่เราจะฉีดในระยะนี้ก็ห่างไกลจากการฉีดระยะที่แล้วแล้วนะครับอยู่ประมาณสิบวันแล้วนะครับพวกแมลงหนอน หรือ พวกเจาะรวงขาวเจาะคอรวงเนี่ย มันก็จะเข้ามาทำลายในช่วงนี้แหละครับ แล้วแถมการใช้ยาเนี่ย ก็จะทำให้ข้าวเนี่ย ดูสมบูรณ์ดูดีนะครับนี่นะครับพวกหนอนม้วนใบที่ผมบอกว่าถ้าเราไม่ฉีดเราไม่ป้องกันนะครับนี่มันก็จะมาม้วนอย่างเงี้ยนะครับนี่ เห็นไหมครับมันจะมาม้วนตั้งแต่ข้าวยังไม่อัดแป้งเลยนะครับเห็นไหมครับเราขี้มันก็จะไม่มีตัวนะครับเพราะว่าเราฉีดยาดูดซึมไปงวดที่แล้วนะครับมันก็จะคุมได้อยู่งวดนี้ แต่เราฉีดงวดนี้เพื่อจะ ไม่ให้มันไอ้นี่นะครับไม่ให้มันเจริญเติบโตได้เผื่อบางตัวมันหลงเหมือนที่ผมบอกนะครับนี่อันนี้คือลักษณะนะครับ ลักษณะที่เดี๋ยวผมหาแป๊บหนึ่งนะครับ เพราะมันต้องใช้การสังเกตหน่อยนะครับคือมันจะเจาะไปรูเล็กๆอยู่นะครับ เนียนมากด้วยนะครับ อันเนี้ยบางทีมันก็เกิดจากหนอนกอนะครับเกิดจากแมลงต่างๆนะครับที่เจาะคอรวงนะครับนี่นี่นี่ นี่นะครับโอ้โหเล็กมากเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับนี่เดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่นะครับมันก็จะเกิดจากการคอรวงช้ำนะครับเพราะว่ามันเจาะ นะครับ แล้วก็ส่วน เมล็ดไม่เต็มนะครับเมล็ดไม่เต็มเมล็ดลายหรือตากเกสรไม่สำเร็จเนี่ยก็ต้องบอกก่อนว่ามันเกิดจากลมนะครับ เกิดจากร้อนนะครับ หรือการที่อากาศร้อนจัดเนี่ยการผสมเกสรก็สามารถทำให้ข้าวผสมไม่ติดหรือไม่สำเร็จนะครับทำให้เป็นเมล็ดลีบเมล็ดลายได้ นี่นะครับมันก็ยังเหลือที่ยังออกรวงไม่หมดนะครับเห็นไหมครับเราจะเราก็เลยจะต้องฉีดเร่งนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้จะเร่งอย่างเดียวแต่เราป้องกันแมลงเจาะคอรวงหนอนที่ยังม้วนใบอยู่หรือว่าพวกเพลี้ยกระโดดนั่นเองครับ แล้วเราจะฉีดเรื่องแมลงอย่างเดียวเราก็รู้สึกว่ามันเปลืองต้นทุนนะครับเราถึงได้ต้องใส่ปุ๋ยเกล็ด เพื่อเร่งให้ข้าวออกได้เสมอนะครับ ถามว่าถ้าเราไม่ฉีดปล่อยให้ออกเองเนี่ยได้ไหมก็ตอบเลยว่าได้นะครับแต่ข้าวจะสุกไม่เสมอเหลืองไม่เสมอการทิ้งรวงการทิ้งใบเนี่ยจะไม่เสมอกันนะครับ ลักษณะข้าวที่พวกท่านเห็นนี่ก็คือกขหกหนึ่งนะครับ จากการ โดนบัวเข้าทำลายก็จะเหลือดังภาพที่พวกท่านเห็นประมาณนี้นะครับ แล้วอยากจะบอก อีกหลายๆท่านนะครับว่า ข้าวเนี่ยไอ้ที่ออกไม่เสมอเนี่ยผมจะบอกก่อนว่ามันเกิดได้หลายกรณีนะครับแต่โดยกรณีที่ผมศึกษาแล้วผมได้เจอมาเนี่ย มันเกิดจากหนึ่ง ข้าวช่วงระยะเวลายี่สิบวันมาเนี่ยนะครับยี่สิบวันจนถึงสี่สิบวันเนี่ยข้าวกระทบแมลงนะครับกระทบเชื้อรากระทบโรคแจ้แคะแกนหรือตรงไหนที่ ขูดหน้าดินหรือว่าเอาหน้าดินออกหรือเปล่านะครับ ข้าวถึงได้มีการออกรวงไม่เสมอกันนะครับหนึ่งสาเหตุ สอง เกิดจากการหว่านปุ๋ยนะครับหรือฉีดฮอร์โมนไม่ทั่วไม่ถึงนะครับ แล้วอันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับคือข้าวตรงไหนที่ออกออกเร็วเนี่ยมักจะไม่เคยน้ำแห้งนะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่า ตรงไหนที่ออกก่อนนะครับหรือออกรวงก่อนเนี่ยส่วนใหญ่ ที่ตรงนั้นอ่ะมันจะเป็นที่ลุ่มนะครับได้น้ำได้ต้นข้าวที่ได้น้ำได้สารอาหารที่สมบูรณ์อยู่ตลอดนะครับแล้วข้าวไม่เกิดโรคไม่เกิดเชื้อราไม่เกิดอะไรกระทบนะครับทำให้ข้าวตรงนั้นอ่ะออกรวงได้ดีแล้วออกได้เสมอนะครับไม่เหมือนตรงไหนที่ดอนนะครับที่น้ำถึงบ้างไม่ถึงบ้าง มันก็จะไม่ค่อยออกนะครับหรือออกรวงได้ช้ากว่าที่ลุ่มนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุนะครับแต่สาเหตุที่ สำคัญจริงๆเลยนะครับแล้วชาวนาก็ไม่ค่อยจะเข้าใจกันเรื่องนี้นะครับผมจะบอกเลยจากประสบการณ์ที่ทำมาเนี่ยกขหกหนึ่งที่ท่านเห็นเนี่ย ปัญหาที่มันเจอนะครับ ช่วงระยะยี่สิบวันสมมุตินะครับ มีข้าวอยู่แปลงหนึ่งเนี่ย โดนหนอนกอเข้าทำลายโดนบัวเข้าทำลาย ท่านเชื่อไหมครับว่าข้าวแปลงนั้นน่ะกับอีกแปลงหนึ่งที่ ข้าวไม่โดนอะไรทำลายเลยนะครับ ข้าวที่ไม่โดนอะไรทำลายหรือไม่กระทบอะไรเนี่ยจะออกรวงก่อน ข้าวที่โดนบั่วหรือโดนแมลงทำลายเนี่ยจะออกรวงทีหลัง หรือพูดในอีกภาษาหนึ่งก็คือ ข้าวจะออกรวงเร็วไม่เร็วขึ้นอยู่กับที่ว่าเราหว่านหนาหว่านบางนะครับ อธิบายง่ายๆ อย่างเช่น อีกเจ้าหนึ่งหว่านสามถังครึ่ง อีกเจ้าหนึ่งหว่านแค่สองถังเนี่ย ท่านเชื่อไหมครับว่าไอหว่านสองถังเนี่ยหรือสองถังครึ่งเนี่ยจะออกรวงช้ากว่าไอที่หว่านสามถังครึ่งนะครับ เพราะยิ่งข้าวหนาก็ยิ่งออกรวงเร็ว ยิ่งข้าวบางยิ่งออกรวงช้านะครับ เพราะว่าข้าวเนี่ยมักจะออกรวงลูกหรือรวงแม่นะครับ ฉะนั้นไอ้ที่หว่านเดี่ยวๆต้นใครต้นมันเนี่ยมันจะออกรวงแบบพึบเลยนะครับ มันจะไล่ออกพึบเลย เพราะว่าข้าวมีอัตราที่หนาแล้วไม่แตกกอนะครับ ทำให้มันมีการออกรวงที่แตกต่างกันไปนะครับ อันนี้ก็คือกขหกหนึ่งนะครับ อายุหกสิบวันนะครับ ลักษณะรวงก็คืบกว่าๆนะครับ ก็รวงใหญ่ใช้ได้นะครับ จากที่กระทบบั่วกระทบแมลงมาก็กำลังเริ่มทยอยออกนะครับ แต่ก็อยากจะบอกไว้ว่าผมก็จะทำการฉีดเร่งออกนะครับ ไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้นะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้ซื้อยานะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวยาให้ดูว่าลักษณะที่เราฉีดยาเร่งออกเนี่ย เราฉีดไปเนี่ย เพื่อให้ข้าวออกได้เสมอ จะได้เก็บเกี่ยวพร้อมกันนะครับ จะได้เหลืองเท่ากัน สวยเหมือนกันนะครับ แล้วก็ข้อดีของการฉีดรอบนี้ เราจะได้ทั้งป้องกันเพลี้ยนะครับ ป้องกันหนอน ป้องกันแมลงนะครับ แล้วเรายังแถมได้ต้นข้าวที่ยังเพิ่งต้นกลมนะครับ หรือว่าเพิ่งกัดหางปลาทูเนี่ย ก็สามารถได้รับสารอาหารจากที่เราฉีดรอบนี้ไปด้วยนะครับ ก็คือรอบที่หกนะครับ เพื่อให้ข้าวเนี่ยได้ออกรวงที่สมบูรณ์แล้วก็สวยนะครับ ตามพวกพวกพวกเขาทันนะครับ นี่ก็คือลักษณะรวงนะครับที่ข้าวอายุเบานะครับ แล้วถามกันมาเยอะว่าข้าวกขหกหนึ่งเนี่ยเป็นข้าวเบานะครับ แต่ผมบอกว่ามันเป็นข้าวอายุเบานะครับ แค่อายุเบา แต่น้ำหนักหรือเมล็ดเนี่ยเขาไม่ได้เบานะครับ เป็นข้าวที่เมล็ดใหญ่นะครับ เปลือกก็ค่อนข้างจะหนานะครับ ถามว่าข้อเสียของเขาเนี่ยมันคืออะไรนะครับ ข้อเสียของกขหกหนึ่งเนี่ยก็คือเมล็ดเขาในรวงเนี่ยจะน้อยนะครับ ไม่เหมือนพวกแจสมินนะครับ แต่ที่เราได้เห็นเห็นเลยนะครับ มันทำกับน้ำสกปรกได้ดีนะครับกขหกหนึ่งไม่กระทบต่อน้ำเค็มสักเท่าไหร่หรือน้ำสกปรกสักเท่าไหร่นะครับ ก็คือเราสามารถใช้น้ำสกปรกเนี่ยทำกขหกหนึ่งได้นะครับ โดยที่กขหกหนึ่งเนี่ยจุดอ่อนแอที่สุดของเขาก็คือ เป็นข้าวที่ชอบล้มง่ายนะครับ คือ ให้ น้ำมีหรือว่าอะไรเนี่ยหรือว่าฝนไม่ตกหรืออะไรเนี่ยถ้าข้าวอยู่ในสภาวะโน้มรวงนะครับหรือว่าหลังจากฉีด อะมูเล่เนี่ยสักประมาณสิบกว่าวันหรือข้าวเข้าเมล็ดเนี่ยเขาจะมีลักษณะโอนเอียงนะครับโอนเอียงหรือว่าเกือบจะล้มนะครับเพราะว่าข้าวค่อนข้างจะชูรวงสูงนะครับ แล้วก็เมล็ดเนี่ยยาวใหญ่นะครับหนัก แต่แต่โคนเนี่ยไม่ค่อยจะแข็งแรงนะครับ ซึ่ง ไม่เหมือนข้าวพันธุ์อื่นๆนะครับ แต่เรา ชอบทำเพราะว่ามันเป็นข้าวอายุสั้นแล้วมันก็เป็นข้าวที่เขารองรับนะครับเป็นข้าวที่ถูกกฎหมาย ไปขายตรงไหนเขาก็ไม่เกี่ยงไม่เทนะครับ ไม่เหมือนพวกข้าวเถื่อนๆข้าวที่ไม่ได้รับการรองรับนะครับซึ่งใครก็ทำได้นะครับ บางท่านก็ถามว่าทำไมกับผม ไม่ทำข้าวพวก แจ๊สมินนะครับหรือว่าข้าวพวกที่ ได้น้ำหนักดีเช่นไร่ละตันตันห้าสิบสองตันเนี่ยผมก็จะตอบตรงนี้ให้พี่พี่ๆคนนั้นเลยนะครับว่า ผมไม่สามารถทำได้นะครับในสิ่งที่ท่านอยากให้ผมทำ เพราะหนึ่ง แถวบ้านผมเนี่ยมันไม่มีโรงสีรองรับนะครับคือทำไปเนี่ยมันไม่รู้จะไปขายให้ใครนะครับซึ่งปัญหาหลายๆท่านน่ะเขาก็อยากทำนะครับอยากจะทำข้าว ที่มันได้ น้ำหนักดีได้เกินไร่เกินนาเยอะๆนะครับแต่อย่าลืมนะครับว่าบ้านผมกับบ้านท่านไม่เหมือนกันนะครับบางที่บางจุดที่เขาอยู่หลังบ้านเขาก็อยากทำนะครับแต่ ทำแล้วผมจะไปขายให้ใครครับ <coughs> ก็คือพวกผมก็จะต้องทำข้าวที่ถูกกฎหมายที่โรงสีเขารองรับหรือเขาอยากจะได้ข้าวนั้นนะครับถ้าเขาไม่รองรับเขาไม่อยากได้เราไปทำเขาก็ไม่รับนะครับเขาก็จะเท นะครับ แล้วผมอยากจะฝากด้วยนะครับว่า ถ้าไม่มีคนที่ทำข้าวถูกกฎหมายนะครับ ไม่มีคนที่เขามานะทำข้าวตามวิชาการเขาบอกมาเนี่ย ทุกคนแห่ไปทำแต่ข้าวเถื่อนกันเนี่ยข้าวที่ได้ผลผลิตเยอะๆไร่ละสองตันเนี่ยหรือไร่ละตันห้าสิบถังสองตันเนี่ยผมถามก่อนสักวันหนึ่งมันไม่มีคนทำข้าวกขหกหนึ่งกขสี่หนึ่ง กขห้าเจ็ด เจ็ดเก้า ข้าวที่กรมวิชาการรองรับข้าวที่เป็นข้าวจากการพัฒนาของไทยเนี่ย พวกท่านไม่ทำเลยพวกท่านไปทำแต่ข้าวนอกประเทศกัน ท่านรู้ไหมครับว่าข้อเสียต่อไปมันจะคืออะไร โรงสีจะเกิดปัญหาไม่มีข้าวผสมนะครับจำไว้ให้ดี ผมฝากเตือนไว้นะครับ อย่าตามกระแสอย่าเห็นแต่จะเอาอย่าเห็นแต่จะได้นะครับ บางทีอ่ะ ถ้าไม่มีข้าวผสมนะครับ เขาจะเอาข้าวที่ไหนไปผสมแจ๊สมินพวกคุณนะครับ คุณรู้ไหมครับว่าข้าวแจ๊สมินเนี่ยเขาเอาไปผสมคั่วกับข้าวดีนะครับ อย่างเช่นข้าวสี่หนึ่งเนี่ยเขาก็จะเอาไปผสมนะครับ เขาเอาหกหนึ่งไปผสมกับข้าวเม็ดเล็กๆของพวกคุณน่ะที่ทำกันได้เกินไร่เกินนาเยอะๆเนี่ยเขาเอาข้าวเม็ดใหญ่ๆไปผสมไปกั้วนะครับ นี่นะครับคือต้นเหตุ ที่ว่า คนที่เขาทำข้าวแบบพวกผมเนี่ยค่อนข้างจะรู้สึกแบบเหมือนโดนเอารัดเอาเปรียบเหมือนขี้โกงนะครับที่ว่าทำข้าวถูกกฎหมายได้ได้ราคาดีก็จริงแต่น้ำหนักน้อย นะครับอ่ะพวกผมบอกว่าพวกผมอ่ะยอมได้ราคาที่ถูกแต่จะเอาน้ำหนักเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาไม่รับเห็นไหมครับมันโคตรจะเสียเปรียบเลย นะครับ ซึ่งข้าวพวกผมเนี่ยมันเป็นข้าวที่ทำยังไงมันก็ได้แค่หนึ่งเกียนยี่สิบนะครับหนึ่งเกียนสามสิบ อย่างเงี้ยนะครับแต่พวกท่านเนี่ย ไม่ลงทุนไม่อะไรก็ไล่สองเกียนได้นะครับอย่างเงี้ยเพราะว่ามันเป็นข้าวที่เมล็ดเยอะนะครับเมล็ดถี่เมล็ดยัดนะครับส่วนข้าวของผมเนี่ยมันไม่เมล็ดถี่ไม่เมล็ดยัดนะครับเมล็ดห่างๆแต่เมล็ดใหญ่ เหมาะสมแก่การเอาไปผสมเอาไปมิกกับข้าวไอ้นี่พวกท่านเคยเห็นตอนเอาไปขายไหมครับมันก็เทรวมกองเดียวกันหมด นอกจากมันจะเอาไว้ทำพันธุ์นะครับมันถึงจะไม่รวม นะครับวันนี้ก็ขอบ่นหน่อยเรื่องนี้นะครับเกี่ยวกับข้าวถูกกฎหมายข้าวผิดกฎหมายเนี่ย นะครับเพราะว่าบางทีเราก็เข้าใจกัน ไม่ถูกต้องนะครับบางข้างนาบางคนเขาทำข้าวถูกกฎหมายทำข้าวที่ รัฐบาลเขารองรับ กับอีกคนหนึ่งทำข้าวผิดกฎหมายทำข้าวที่ไม่มีใครรองรับ แค่นี้ผลผลิตมันก็แตกต่างแล้วนะครับ คุณอย่าไปว่าเขาเลยว่าได้ข้าวน้อยนะครับเพราะว่าตัวคุณไม่ได้ทำข้าวถูกกฎหมายนี่ครับ ไอ้ข้าวแบบนั้นลองให้เขาทำมันก็ได้เยอะนะครับแต่เขาไม่ทำเพราะว่า คุณลองมองภาพความเป็นจริงนะครับ ไม่มีข้าวผสมเขาก็ไม่รับหรอกนะครับข้าวพวกคุณ คุณถามโรงสีได้เลยถ้าไม่มีคนทำข้าวถูกกฎหมายหรือข้าวที่เขาเอาไปผสมได้เนี่ยเขาจะไม่รับข้าวพวกคุณเลย นะครับ ส่วนสูตรพันธุ์เนี่ยแทบจะไม่ทำเลยด้วยซ้ำข้าวแจสมินเพราะว่าเขาไม่รับนะครับ ใจเขาก็อยากจะทำนะครับ
ก็พูดถึงเรื่องข้าวเถื่อนก็เดี๋ยวยาวอีกครับ ก็พอแค่นี้ดีกว่านะครับ เดี๋ยวเรามาพูดคุยสรุปเรื่องยาเร่งออกนะครับ หรือว่ายารอบที่ห้าหรือรอบที่หกเร่งออกกันนะครับ
หรือปุ๋ยเกล็ดเร่งออกเนี่ย หนึ่งเราได้แมลง นะครับหนึ่งตัว สองเราป้องกันเชื้อรานะครับ สาม เราเร่งต้นที่ยังไม่ออกให้ออกดีขึ้นให้ออกเสมอขึ้น นะครับ แล้วก็สี่ ต้นที่ยังไม่ออกหรือว่าต้นที่ยังต้นกลมอยู่มันก็จะได้รับปุ๋ยแล้วมันจะได้ดูดสารอาหาร นะครับ จากต้นอื่นๆจะได้ตามเขาทัน นะครับ อ่าแล้วเรามาสรุปข้อที่ข้าวทำไมถึง ออกรวงไม่เสมอ ออกรวงบ้างไม่ออกบ้างออกเป็นคลื่นออกไม่เสมอก็เกิดจากหนึ่งแมลงรบกวนนะครับช่วง ยี่สิบถึงสี่สิบ วัน นะครับสองข้าวกระทบโรคกระทบเชื้อรา สามข้าวอานโต ไม่เท่ากันนะครับหรือสภาวะหนาว ลมหรือว่าน้ำนะครับมีผลทั้งหมด นะครับสี่ ข้าวถูกทำลายด้วยแมลงนะครับ ซึ่งเป็นแมลงตระกูลพวกเจาะนะครับ เพราะทำให้ข้าวต้นแม่เขาเสียชีวิตทำให้เหลือแต่ต้นลูก ทำให้การออกรวงของเขาออกมาเนี่ย มีการออกรวงไม่สมบูรณ์นะครับหรือต้นแม่ตายไปจึงทำให้เขาต้องเสียเวลาไปปั้นลูกขึ้นมาใหม่นะครับจึงทำให้ออกรวงไม่เสมอกันนะครับ ก็ขอจบไปนะครับวันนี้เกี่ยวกับ คลิปทำไมเราต้องฉีดยารอบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปรีวิวยาให้ดูนะครับว่า อันนี้คือเหตุผลที่ผมจะฉีดเร่งออกนะครับปล่อยตามธรรมชาติมันก็ออกได้นะครับ อันนี้ก็คือลักษณะเห็นไหมครับ ข้าวก็ออกมาประมาณนี้นะครับแล้วดูนี่นะครับมันก็ยังมีต้นที่ยังไม่ออกอยู่ข้างล่างเห็นไหมครับเต็มเลยนะครับนี่มันยังมีต้นที่อยู่ข้างล่างยังไม่ออกเห็นไหมครับมันจะเหลือต้นลูกนะครับส่วนต้นแม่ก็จะออกตามปกติ นะครับเนี่ย ยังออกไม่หมดนะครับบางต้นก็ยังกัดหางปลาทูอย่างเงี้ยนะครับนี่ เนี่ยนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยยังกัดหางปลาทูแบบที่ผมจับอยู่อย่างเงี้ยนะครับนี่
ก็สรุปไปหมดแล้วนะครับสำหรับยาที่เราฉีดเร่งออกเพราะอะไร ฉีดรอบห้าหรือรอบหกเพราะอะไรจำเป็นแค่ไหนนะครับ วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบนะครับ ขอบคุณมากครับ